กี่นิ้วได้ กี่นิ้วได้
เจ้าโทมาฮอคชิ้นนี้ ใหญ่กว่าหน้าอีก นี่ใส่เกลือนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ปวด
ทำทั้งสองข้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเตาย่างไว้ จะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ เราจะใส่ราดลงไป สองด้านนะครับเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่ง นี้ก็ใส่โรสแมรี่นะครับ แล้วก็จะเด็ดมา ต้นนี้ หนักประมาณ 1.4 โลนะครับเพื่อนๆ ก็ลองไปทำดูกันได้ แต่ชิ้นมันหนามาก เราต้องใช้ไฟแรงนะครับ เราหมักเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมลงเตา
โตมาฮอกถ้ามันหยดไรเปลว
อ๋อ
มันก็จะดำ
นี่เราบูชายันโทโมฮอค เนี่ยวางทิ้งไว้ก่อนด้านนี้
ขึ้นดำแล้ว
ฟึบฟึบ
ถาดมาวางไว้แถวนี้เลยดีกว่าเผื่อจำเป็นต้องเอาลงถาด มันร้อนแล้วเดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยวยกมันขึ้นมา
ไม่ได้หรอกก็ ไม่ได้หรอก มันดันแล้วเดี๋ยวมันไม่นั่นล้มเดี๋ยวใช้ก็ ตัดฐานออกนิดหน่อย ให้มันลุกก่อนจะได้มาก
ขา
อืม สนิท
<laughs> พอแล้วข้างนู้นเนี่ยดำอะ
อืม
เดี๋ยวข้างหนึ่ง
เก็บข้างๆนี้
เรียบร้อย
เทสว่ะ ไปนี้จาก
นี่ครับเนื้อโทมาฮอคของเรา ดูจากสีและภาพ นี้ก็เป็นเนื้อโทมาฮอคของเรานะครับ สีก็ประมาณ medium rare นะครับ เราจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นยาวๆ สีก็จะเป็นแบบ ข้างนอกเป็นดำข้างในเป็นน้ำตาลและตรงกลางเป็นชมพูนะครับ medium rare ฝรั่งเขาจะกินแบบนี้